แช่เพื่อให้เนื้อปลามันแข็งนะคะ แล้วก็ไม่นิ่มไม่เละนะคะ เวลาที่เราทำปลา
สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์การทำปลาส้มให้อร่อย แบบง่ายๆนะคะ ทำกินเอง ปลาส้มจะเนื้อเด้ง เค็มเปรี้ยวกำลังดีค่ะ อร่อยฟินเมนูข้าวหมดหม้อค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีปลาสด จะเป็นปลาแซลมอน ปลาตะเพียน หรือว่าปลานิลนะคะ ประมาณ 300 กรัมค่ะ เกลือก็ใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมตำหรือว่าบดนะคะ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ ข้าวสุกค่ะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำซาวข้าวจะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 แก้วค่ะ ถุงหรือภาชนะสำหรับหมักปลา ถ้าเป็นถุงแนะนำให้เป็นถุงแบบซิปล็อกนะคะ ผงปรุงรสก็ใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบแล้วเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
เราก็จะเอาน้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่3นะคะ ที่ก้อยล้างแล้วก็แช่ไว้ เพื่อให้ได้น้ำซาวข้าวสดๆแบบนี้นะ เอาน้ำซาวข้าวอันนี้นะคะ เอาไปแช่ปลาค่ะ แช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ปลานั้นไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็แข็งนะคะ ปลาจะแข็งขึ้นเวลาที่เราทำปลาส้มนะคะ ปลาก็จะแข็งแล้วก็เด้งด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือแซลมอนนะคะ ที่เราแช่น้ำซาวข้าวไว้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวก็อยู่ที่นอนก้นเนาะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอปลาให้เซ็ตตัวให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนประกอบในการหมักปลากันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนี่ยค่ะ ข้าวนะคะ จะเป็นข้าวเย็นที่เหลือเมื่อกวานก็ได้นะคะ เป็นข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมก็จะเป็นกระเทียมที่เรานำมาตำหรือว่านำมาปั่นนะคะ อันนี้ก็ใช้กระเทียมตำนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็คือเกลือนะคะ เกลือจะใช้อยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นี้นะคะ แล้วนะคะ เพื่อความอร่อยเพื่อความนัวนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นผงปรุงรสได้นะ ก้อยใช้เป็นดาชินะคะ ดาชิก็คือ ผงจากปลานะคะ ที่เขาทำนะ เป็นผงปรุงรสจากปลาสาหร่ายค่ะ ใส่ไป 1 ช้อนชา เพิ่มความนัวนะคะ ขั้น ผงปรุงรสนี่เพื่อนๆจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เมื่อกี้ก็ล้างแล้วนะ นี่ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อัตราพวกกระเทียมกับข้าวนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบนะ ขั้นตอนต่อไปก้อยก็จะเอาปลานะคะ ที่ก้อยสะเด็ดไว้ เนี่ยเห็นไหมคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆนะคะ ใช้ข้าวเกลือนะคะ ค่อยๆคลุก ค่อยๆถู แล้วก็นวดนะคะ นวดให้มันเข้าไปในเนื้อปลานะคะเพื่อนๆ ก้อยแนะนำว่าเป็นปลาแซลมอนนะคะ มันจะค่อนข้างจะเนื้อเละง่าย ฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆค่อยๆทำนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆขยำ ค่อยๆคลุก ให้ความเค็ม ให้กระเทียม ให้เกลือนะคะ มันเข้าไปในเนื้อปลาได้มากที่สุดนะคะ ปลามันก็จะได้เปรี้ยวทั่วกันทุกชิ้นนะคะ นอกจากจะใช้ปลาแซลมอนแล้วเพื่อนๆสามารถใช้ปลาอื่นที่มีก็ได้นะ แต่ก้อยอะชอบปลาส้มที่มันมีน้ำมันนะคะ มีความมันนิดนึงนะคะ ฉะนั้นปลาที่มีน้ำมันด้วยเนี่ยก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือปลาแซลมอนที่ก้อยคลุกเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดมือประมาณ 10 นาทีนะคะ 10-15 นาทีก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเรานวดนานเท่าไหร่ความเค็มแล้วก็กระเทียมนะคะ ข้าวเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อของปลานะคะ ทั่วถึงทุกชิ้นมากเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นการนวดเนี่ยก้อยแนะนำให้นวด 10 นาทีขึ้นไปนะคะ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่ะ คืออย่างน้อยก็คือ 10 นาทีนะ แบบนี้ อันนี้ก็ประมาณ 10 12 13 นาทีอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เนื้อปลาก็จะมันเงาใช่ เห็นไหมคะ ความเค็มมันเข้าไปเคลือบเนื้อปลาหมดแล้วนะคะ เห็นไหม เห็นมันสู้แสงไหมคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เอาใส่นะคะ ภาชนะค่ะ ภาชนะจะเป็นกระอับกระปุกอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะ แต่สำหรับก้อยก้อยแนะนำเป็นอันนี้ค่ะนี่ นั่นคือถุงซิปล็อกนะคะ แม่บ้านยุคใหม่ก็จะใช้ถุงซิปล็อกนี้เพราะว่ามันแคบนะคะ เราสามารถที่จะใส่ในถุงนี้ได้หลายๆอย่าง จากนั้นนะคะ เวลามันเปรี้ยวแล้วเป็นแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นให้หยุดความเปรี้ยวได้นะคะ ตู้เย็นก้อยก็จะแน่นนิดนึงนะคะ ฉะนั้นกระอับหรือว่าขวดหรือว่าอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะไม่ตอบโจทย์นะคะ ฉะนั้นเอาเป็นเนี่ยค่ะถุงซิปล็อกนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกค่ะ ให้เรียบร้อยเลย โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เมื่อกี้ก้อยใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ เนื้อปลาเราก็จะอยู่แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม โอเค หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าข้างในยังมีอากาศอยู่ ก้อยก็จะเอาอากาศด้านในออกนะคะ แล้วก็ซีลให้มันเป็นสูญญากาศเนาะ พวกอากาศข้างในค่ะ มันก็จะได้ออกไปแล้วก็ทำให้ปลาส้มของเรานะคะ เป็นเร็วมากขึ้นนะคะ เอาอากาศออกเนาะ นี่ค่ะ วิธีการเอาอากาศออกนะคะเพื่อนๆนี่ เราก็จะเปิดตรงนี้นะคะ นี่ ตรงปากถุงนิดนึงให้มันเป็นรูนะคะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเราก็ปิดสนิทไปเลยนะคะ เหลือแค่ตรงปากถุงอย่างเดียวนะคะ ที่เปิดให้มันมีรูประมาณสัก 5-10 เซนแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ นิดเดียว จากนั้นนะคะก็เอาเนี่ยค่ะ น้ำใส่ภาชนะเป็นกระมังนะคะ เป็นการทำสูญญากาศแบบธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ก็เอาวางลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่นะคะ กดตัวปลาให้จมลงไปในน้ำ พยายามไล่อากาศขึ้นมาด้านบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่ค่อยๆกลับอย่างนี้ค่ะ กดแบบนี้นะคะ กดแบบนี้แล้วก็ค่อยไล่ลงนะคะ ลากลงมานะ ลากลงมา ลากลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จัดการนะคะ ไล่อากาศด้านบน แล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยๆปิดซิปล็อกที่เหลือ 10 เซนนะคะ ให้เหลือด้านบน 10 เซนอยู่ข้างบนสุดท้ายนะคะนี่ แล้วก็จัดการรูดเลยค่ะ ชึบ ปึ๊บ โอเคนะคะ เช็คดูความแน่นหนาอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาดูนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ก็คือการสูญญากาศแบบใช้น้ำนะคะ แบบธรรมชาติเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ วางไว้ข้างนอกนะ ประมาณ 1-2 วันค่ะ เดี๋ยวเป็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลาส้ม ปลาแซลมอนนะคะ เราก็ได้เวลาแล้วนะคะ เป็นแล้วนะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 1 วันครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็สังเกตได้ว่าข้าวนะ มันจะเริ่มที่จะบานนะคะ แล้วก็ข้าวมันเริ่มแตกค่ะ แล้วเราก็เอามือไปจับที่ปลานะ เนื้อมันจะแข็งๆค่ะเพื่อนๆ มันจะไม่ยุ่ยเหมือนเดิมนะ เนื้อมันจะแข็งแล้วมันจะเซ็ตตัวค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำอาหารได้แล้วนะ ต้มแบบนี้นะคะ เราสามารถกินได้แบบหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเอามาห่อใบตองแล้วก็ไปย่างนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ
บางคนชอบเอาไปทอดก็สามารถเอาไปทอดได้นะคะ สำหรับก้อยก็ชอบแบบทอดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวก้อยจะเอา ปลาส้มนะคะที่ก้อยทำนะ เอาไปคลุกกับแป้งทอดกรอบแล้วก็เอาไปทอดนะคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆก้อยก็ทำการชุบแป้งนะคะ แล้วก็พักไว้แบบนี้ให้เขาเซตตัวแล้วเดี๋ยวจะทอดกันนะคะ แล้วพอดีแป้งมันเหลือนะคะ ก้อยก็เอาเนี่ยค่ะพริกญี่ปุ่นนะพริกชิชิโตมาทำการชุบด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทอดไปพร้อมกันนะคะ
สูตรปลาส้มสูตรนี้นะคะ สามารถทำกินเองง่ายๆภายในบ้านค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำขายเป็นรายได้เสริมในช่วงของโควิดนี้ก็ได้นะคะมาม๊าก้อยก็มาแชร์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงไปในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ